สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้ายเนื่องในเทศกาลตรุษจีนพุทธศักราช 2564 เวลา 21:08 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณบริเวณด้านหน้าพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้ายเนื่องในเทศกาลตรุษจีนพุทธศักราช 2564 ในการนี้ทรงจุดเทียนทองเทียนเงินและธูปที่โต๊ะเครื่องสังเวยทรงจุดธูปหางและทรงปักที่เครื่องสังเวยจากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และทรงเผากระดาษเงินกระดาษทอง พิธีสังเวยพระป้ายคือการถวายอาหารไหว้บรรพบุรุษตามธรรมเนียมจีนเริ่มตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เดิมประกอบพระราชพิธีสังเวยพระป้ายณพระที่นั่งเวหาจำรูญพระราชวังบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันไหว้ของจีน ส่วนในวันตรุษจีนหรือวันขึ้นปีใหม่จีนจะมีการสังเวยพระป้ายที่พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตโดยพระป้ายหรือที่ชาวจีนเรียกว่าเกสินหมายถึงป้ายชื่อของบรรพบุรุษบุพการีที่ตั้งไว้สำหรับบูชาประจำบ้าน พระป้ายที่พระที่นั่งอัมพรสถานมีลักษณะเป็นเทวรูปหล่อทรงเครื่องกษัตริยาธิราชพระหัตถ์ขวาทรงพระแสงขรรค์พระหัตถ์ซ้ายจีบเสมอพระอุระเหมือนกับพระสยามเทวาธิราช แต่พระพักตร์มีลักษณะคล้ายพระบาทสมเด็จพระปรเมนรามาธิบดีศรีสินมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ประดิษฐานในซุ้มเรือนแก้วแบบเก๋งจีนทำด้วยไม้จันทร์จำหลักลงรักปิดทองจารึกพระปรมาภิไธยเป็นอักษรจีนที่ด้านหลังซุ้มเรือนแก้วมีฉัตรทอง5ชั้น2ข้าง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารให้แก่ผู้ติดเชื้อโควิด -19 และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารให้แก่ผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 และเจ้าที่ผู้มาปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครด้วยทรงห่วงใยสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครอีกทั้งทรงตระหนักถึงสุขอนามัยพื้นฐานและโภชนาการ ซึ่งในวันนี้นายธีรพัฒน์ คัชมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานในพิธีรับมอบอาหารพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณโรงพยาบาลสมุทรสาคร โดยข้าราชการทหารตำรวจบุคลากรทางการแพทย์และผู้ติดเชื้อโควิด -19 ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ ทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารให้แก่ผู้ติดเชื้อโควิด -19 แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์อื่นๆรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและฝ่ายพลเรือนที่ปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จำนวน 2,500 กล่องต่อมื้อวันละ 3 มื้อจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ชีวิตราษฎรบ้านขุนวินได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงส่งผลให้ราษฎรมีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมในพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้นและดำรงชีวิตด้วยวิถีเกษตรกรรมที่มีแหล่งอาหารบริโภคและมีรายได้เลี้ยงครอบครัวอย่างยั่งยืน
บ้านขุนวินเป็นหมู่บ้านขนาดเล็กที่ชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงเข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่รวมกันไม่มากในพื้นที่ป่ามาเป็นเวลานานส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูงเป็นพื้นที่ต้นน้ำมีพันไม้สำคัญเช่นไม้ก่อไม้จำปีป่าไม้ตะเคียนทองและมีสมุนไพรหลากหลายชนิดราษฎรมีวิถีชีวิตที่พึ่งพิงป่าการเดินทางเข้าออกหมู่บ้านค่อนข้างลำบาก ความเจริญของหมู่บ้านค่อยๆพัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไปโดยไม่มีผลไปเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมตามแนวพระราชดำริที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานไว้เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมราษฎรบ้านขุนวินและทอดพระเนตรความเป็นอยู่ของราษฎรและสภาพป่าไม้ ทรงเล็งเห็นว่าราษฎรบ้านขุนวินมีความผูกพันกับป่าไม้และได้ดูแลรักษาป่าไม้เป็นอย่างดีจึงมีพระราชประสงค์ให้พัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้นโดยพระราชทานพระราชดำริให้ส่วนราชการต่างๆเข้าช่วยเหลือราษฎร กรมป่าไม้ได้จัดตั้งโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบ้านขุนวินอันเนื่องมาจากพระราชดำริและดำเนินงานพัฒนาตามแนวพระราชดำริเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้สามารถดำรงอยู่ร่วมกับป่าไม้ได้อย่างยั่งยืน หลังจากการดำเนินโครงการได้แก้ไขปัญหาเรื่องข้าวไม่พอบริโภคให้กับราษฎร โดยส่งเสริมให้ปลูกข้าวแบบนาขั้นบันได ศึกษาพัฒนาพันธุ์ข้าวให้เหมาะสมกับพื้นที่สูง จนในปัจจุบันราษฎรได้ผลผลิตข้าวเพียงพอต่อการบริโภคทุกปี และเกินความต้องการบริโภคในชุมชน สามารถส่งจำหน่ายไปยังชุมชนอื่น อีกทั้งยังส่งเสริมให้ราษฎรปลูกผัก เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงหมู และปลูกไม้ยืนต้น เช่นขนุน กระท้อน มะไฟ รวมถึงพืชสวนครัว เพื่อให้ราษฎรมีแหล่งอาหารภายในหมู่บ้าน จากการติดตามความก้าวหน้าโครงการขององคมนตรีและคณะ เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2564 ราษฎรมีรายได้จากการจำหน่ายมะแขวนเป็นรายได้หลัก ตามที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระราชดำริให้ส่งเสริมการปลูกมะแขวนเป็นพืชเศรษฐกิจ ด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นของมะแขวนในพื้นที่บ้านขุนวิน เนื่องจากมีเม็ดเล็ก รสชาติเผ็ดและกลิ่นฉุน ผู้บริโภคนิยมใช้ในการปรุงอาหารเหนือ เช่นลาบ แกงอ่อม จอผักกาด และข้าวเบื่อ ในแต่ละปีมีผลผลิตมะแขวนดิบประมาณ 12,000 กิโลกรัม จำหน่ายได้ราคาเฉลี่ยกิโลกรัมละ 25 บาท หากแปรรูปโดยการอบแห้ง ได้ผลผลิตประมาณ 4,000 กิโลกรัม จำหน่ายได้ราคาเฉลี่ยกิโลกรัมละ 120 บาท ทางโครงการได้ส่งเสริมให้ขยายพันธุ์จำนวนต้นมะแขวนและให้ทดลองแปรรูปเป็นมะแขวนดองเพื่อเพิ่มมูลค่า โครงการยังมีความก้าวหน้าในการดำเนินการฟื้นฟูป่าที่เสื่อมโทรม ทำให้ป่ามีความสมบูรณ์ มีการปลูกหวายตามแนวพระราชดำริ เพื่อให้ชุมชนได้ใช้ประโยชน์ โดยปลูกสวนป่าหวายประมาณ 2,250 ไร่ ตลอดจนยังได้รับการสนับสนุนจากกรมชลประทาน ดำเนินงานระบบน้ำและบ่อพักน้ำ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพระบบส่งน้ำให้กับราษฎร การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรบ้านขุนวิน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตามลำดับ การพัฒนาระบบชลประทาน ช่วยให้ราษฎรมีน้ำอุปโภคบริโภคตลอดทั้งปี การพัฒนาด้านการเกษตร ช่วยให้ราษฎรมีข้าว ผัก ผลไม้ และเนื้อสัตว์บริโภคในครัวเรือนอย่างเพียงพอ อีกทั้งได้พัฒนาด้านคมนาคม โดยดำเนินการปรับปรุงถนน ซึ่งจะช่วยให้ราษฎรเดินทางเข้าออกหมู่บ้านได้สะดวกสบายมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน ปัจจุบัน ราษฎรบ้านขุนวินจำนวน 52 ครอบครัว มีรายได้พอเพียง และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยดำรงชีวิตอยู่ท่ามกลางป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้น
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับกลับไปติดตามที่คุณจตุรงค์และคุณวันวิสาผมจิตรนัยมีชัยสวัสดีครับ